ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสามราศี รวยพุ่งทะลุล้าน เลขเด็ดพลิกชีวิต เปลี่ยนเป็นเศรษฐี เงินไหลมาเทมา หนึ่ง ราศีธนู ราศีธนู ดวงชะตาพลิกฟื้นแล้ว หลังจากที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการงาน หลังจากนี้การงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี หรือมีโอกาสหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด และมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่หน้าที่การงานจะรุ่งโรจน์และผ่านประสบการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีส่วนการเงินนั้น ช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์หนักจากหลากหลายช่องทาง จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น การเงินไม่มีปัญหา มีแต่รับทรัพย์รัวๆ ส่วนดวงความรักนั้น คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจ และอาจจะได้เริ่มต้นสายสัมพันธ์ใหม่ ส่วนคนมีคู่แล้ว ดูมีความสุขดี ไม่มีปัญหาอะไรกัน อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ดวงการงานในเดือนนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนใหญ่งานที่ทำอยู่นั้นจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ซึ่งคุณได้รับผิดชอบอย่างเต็มที่ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มกำลัง ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสำคัญ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชีวิตของคุณนั้นจะไปในทิศทางที่รุ่งโรจน์ขึ้นรวมถึงธุรกิจการงานใดที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จเกินคาด ปัญหาต่างๆหมดสิ้น การเงินของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพื่อเตรียมการในการลงทุนในอนาคต แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะอนาคตแล้วจะมีได้กำไรหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว แต่หากใครกู้ยืมเงิน ปัญหาต่างๆจะหมดสิ้น การทำสัญญาจะลุล่วงไปได้ด้วยดีเตรียมความพร้อมให้ดี หลังจากนี้จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาเรื่อยๆ ดวงความรักนั้น คนโสดอาจจะต้องทำใจ เพราะยังไม่มีใครเข้ามา ส่วนคนมีคู่แล้ว ความรักลงตัว มีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาอีกด้วย อันดับสาม ชาวราศีสิงห์ ดวงการงานเป็นช่วงที่ตัวคุณเองนั้นจะสามารถเสร็จสิ้นภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การงานรุ่งโรจน์สามารถเดินหน้าได้เลย ใครที่กำลังมองหาตำแหน่งงานใหม่ จะมีโอกาสได้งานสมดังใจ ซึ่งจะอยู่ในทิศทางที่ดี ได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนั้น มีเกณฑ์ที่ธุรกิจของคุณจะรุ่งโรจน์ หรือการค้าการขายจะไปได้ดี โดยเฉพาะต่างถิ่นต่างแดน จะมีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนการเงินนั้น สภาพคล่องตัว สามารถมีไอเดียใหม่ๆเพิ่มเติม มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนความรักนั้น คนโสดอาจจะไปตกหลุมรัก หรือชอบคนที่คุณนั้นไม่ควรจะชอบ หรือคนมีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่นั้น ความรักยังไปได้สวย ไม่มีปัญหาใดๆไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ